ค่ะพบกับอาจารย์นัน Inspiration Podcast คุณรู้หรือไม่ความมั่งคั่งอยู่ในสิ่งที่คุณเป็น สิ่งสำคัญกว่าการมีเงินล้าน คือความสามารถ หรือทัศนคติที่พร้อมที่จะเติบโต และวิธีคิดในการหาเงินล้าน หากคุณมีความสามารถในการหาเงินล้าน และรับมือกับปัญหาอุปสรรคอย่างชาญฉลาด ก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำอันตรายกับคุณได้ แม้ว่าถ้าคุณทำแล้วเกิดจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความสามารถทัศนคติในเชิงคิดเงินหาเงินคุณยังอยู่ ไม่นานคุณก็จะโตกลับขึ้นมาอีก แล้วก็โตมากกว่าเดิมอีก ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่แท้จริง อยู่ในสิ่งที่คุณเป็น ความสามารถที่คุณมี ที่คุณสั่งสมไว้ในการลงทุนการเติบโตจากการไม่ยอมแพ้ หาใช่เงินทองตำแหน่งชื่อเสียงหรือสิ่งของวัตถุภายนอกไม่ มันเป็นทรัพย์สมบัติที่เกิดภายใน ทรัพย์สมบัติที่เกิดภายในก็คือความคิด และความรู้สึก ทรัพย์สมบัติภายในคือความคิดและความรู้สึกนี้ จะก่อให้เกิดโลกภายนอกคือผลลัพธ์ ในการที่เกิดภายนอกคือผลลัพธ์นั้นจะมีตัวเชื่อมคือ action คือการลงมือทำ ถ้าเรามีการลงมือทำเราก็จะประสบผลสำเร็จ แต่คนที่ไม่สำเร็จเพราะไม่มีการ action ทำไมถึงไม่ action เพราะเขาเกิดอาการกลัว เขากลัวปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา เขาถึงไม่มีวิธีการรับมือ เพราะมัวแต่กลัว จะลงมือทำก็กลัวขาดทุน จะลงมือทำอะไรก็กลัวอนาคตจะเป็นยังไงนะ ถ้าเอาเงินไปลงจะเสี่ยงไหมนะ นี่แหละคือความกลัว แต่คนที่เขาสำเร็จได้ ผ่านอุปสรรคต่างๆได้ เขาก็รู้นะ แต่มี 5% ในโลกนี้ที่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าเขาลงมือทำทั้งที่กลัวแล้วค่อยปรับแก้ไปนะคะ อย่างมีเงิน 1 ล้านแรกเนี่ย ถ้าลำบากบางทีกว่าจะได้มา แต่พอเรามี 1 ล้านเราสามารถทำร้านที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ได้เลยนะคะ อย่างอาจารย์เนี่ยกว่าจะมีเงินล้านได้ก็อายุประมาณ 25 พอมีเงินล้านได้1ล้านแรก คือเรามีวิธีคิด โดยที่เราไปจับจอง ตอนนั้นเป็นทาวน์เฮาส์เนาะ เอาเงินไปดาวก่อน พอดาวเสร็จเราก็ถือไว้ผ่อนดาวไป พอใกล้หมดเราก็ขายต่อ หลังที่1ไปซื้อหลังที่2หลังที่3หลังที่4ในซอยพนิทนนั่นแหละ จนเราได้เงินล้านแรก นี่แหละคือเรามีวิธีคิดที่ได้เงิน1ล้านแรกโดยที่เรามีเงินลงทุนเล็กน้อยแต่เราคอยโอกาสคอยที่ มันจะเติบโต ก้าวกระโดดในสินทรัพย์ตอนนั้นทาวน์เฮาส์ก็เป็นที่นิยมคอนโดยังไม่มีคอนโดยังไม่เกิดพออาจารย์ได้ให้ล้านที่1ล้านที่2ก็ตามมาคือ มีบ้านนะคะ มีบ้าน70ตารางวา ล้านที่3ก็ตามมามีที่ดิน ที่ดินคือ 1.4 ล้าน เราสามารถ เก็บเงินซื้อได้นะคะเราก็มีเครดิต จากนั้นพอมีเครดิตเก็บเงินเราก็หมุนไปหมุนมา เราก็ได้ ในไม่ช้าเราก็ไม่เป็นหนี้สิน นะคะ ร้านต่อไปร้านแรกคือ บ้านทาวน์เฮาส์นะที่2บ้าน70วา ร้านที่3ก็คือที่ดิน หน้าบ้านนะก็70วาเหมือนกัน ร้านที่4คือที่ดินจันทบุรีเนี่ยเรามีเงินล้านไปซื้อนะที่ดินที่จันทบุรีร้านที่5คือปราจีนบุรีเราก็มีเงินไปซื้อเราก็มีทั้งหมดเนี่ย ร้านที่6ก็คอนโดลุมพินีนะ เห็นไหมพอเราจับเงินได้1ล้านแรกตอนแรกเราก็ยังงูงูปลาปลาพอจับได้1ล้านแรกล้านที่2ล้านที่3ล้านที่4เราก็รู้จักวิธีหมุนเงินวิธีหาเงิน เพราะว่าเราเรียนการเงินด้วยเงินทองของมีค่าใช่ไหมแทนที่เราจะเอาเงินเนี่ยไป ชำระสมมติชำระหนี้ที่เรากู้มา ครั้งแรกเรากู้ก่อนเราก็ทยอยส่งแล้วเอาเงินก้อนนั้นมาบริหารจัดการมาหมุน เราก็เลยได้เงินมา ถามว่าเสี่ยงไหมไม่เสี่ยง เพราะว่าเราก็ซื้อเป็นพันธบัตรนะซื้อเป็นพันธบัตรด้วยแล้วก็ซื้อเป็นกองทุนด้วยนะคะก็เลยไม่เสี่ยง เพราะฉะนั้นพอเราสั่งสมความสามารถแล้วทัศนคติที่พร้อมเติบโต เราก็มีวิธีคิดมีวิธีทำแล้วก็มีวิธีหาเงินอย่างน้องสาวอาจารย์เขาก็มีวิธีหาเงินเขาก็ไม่มีเงิน เขาก็ไปเห็นที่ดินที่คลอง คลอง16เห็นที่ดินผืนใหญ่เลยเขาก็มีเงินแค่ 5,000 บาท นี่คือวิธีทำที่ได้เงินล้าน เขาก็ไปถามเจ้าของที่ว่าหนูจองได้ไหม หนูจองได้ไหมขายยกแปลงเท่าไหร่ พอเขาขายยกแปลงเท่านี้จองด้วยเงิน 5,000 บาท พอจองเงิน 5,000 บาทเขาก็มามีวิธีการหมุน มีวิธีการที่ ขอกู้เงินจากแบงก์ แล้วก็มาทำถนน ขุดท่อ ทำเป็นแปลงแปลงซอย พอแปลงแปลงซอยเขาก็ไปขาย ขายให้คนจองเปิดจองเปิดจองเปิดจองเรียกมัดจำพอเรียกมัดจำไม่นาน เขาก็เอาเงินนั้นไปคืนที่กู้ไว้ แล้วก็ พอกู้เนี่ยเอาเงินมาให้คุณยายตอนนั้นยังไม่มีเงินเลย <coughs> ยังไม่คิดว่าจะซื้อที่ดินผืนนั้นได้แต่เขาใช้วิธีคิดใช้ความสามารถในการหาเงินล้านเขาก็มาซอยขาย ร้อยวา ร้อยวา ตอนนั้นร้อยวาคือ ทั้งหมดก็คือ เท่าไหร่ อาจารย์ก็จำไม่ได้เนาะ150,000 100 วา 150,000 <coughs> ที่คลอง16เท่านั้นเอง เอ๊ะ 150,000ไม่ใช่อ่ะ100 วาเขาขาย150แล้วเขามีตั้งยกแปลงทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วตัดโฉนดได้30กว่าแปลง ชั่วพริบตาเขามีเงิน จากเงิน 5,000 บาทหมุนเป็นเงิน หลายล้านบาท แล้วเขาก็ไปจับซื้อที่ดินใหม่ จับซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านจัดสรรแล้วก็ขายต่อจับซื้อที่ดินปลูกบ้านจัดสรรแล้วก็ขายต่อเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยตอนนี้ มันจะยุคที่ดินหมด ที่ดินเมื่อก่อนที่ดินเปล่า แล้วมันก็ก้าวกระโดดแบบพวกเราที่ไปจองที่ดินแล้วก็ขายจองคอนโดขายจองทาวน์เฮาส์ขายช่วงนี้ที่ดินเปล่าก็ จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้เป็นช่วงอสังหาเนี่ยคนเขาก็ มาเรียนรู้แล้วก็ขายอสังหาหรือบางคนเรียนรู้เกี่ยวกับคอนโด ซื้อคอนโดเป็นล็อตเลยซื้อหลายๆห้อง เราค่อยมาปล่อยเอากำไร แต่ไม่ปล่อยก็ให้เขาเช่ากลายเป็นสินทรัพย์เป็น asset คืออยู่นิ่งๆคนมาเช่าเงินก็ไหลเข้ากระเป๋านะคะดีกว่าไปทำอย่างอื่นอย่างนี้เป็นต้นบางคนก็ไปลงทุนใน ตราสารหนี้ตราสารทุน บางคนก็ไปอยู่ในกองทุนบางคนก็เล่นหุ้นนะ เทรดหุ้น นะคะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง เราจะต้องดูเป็น ดูกราฟเป็นดูว่าตอนนี้มันแท่งเทียนแท่งหมีแท่งอะไรก็ว่าไปว่าขึ้นหรือลง ตามนั้นนี่ก็คือวิธีการหาเงินการเรียนรู้เราก็จะต้องรู้ว่าการที่ไปกู้เงินมาลงทุน อะไรที่เสียดอกเบี้ยมากสุดให้ชำระก่อน อันไหนที่ดอกเบี้ยรองลงมาก็ไว้ที่หลังไม่ใช่พอได้เงินมาไปชำระหมดเลยเราต้องเอาเงินมาหมุนเงินมาผันแปร มาแปรเขาเรียกแปรเงินจะอยู่กับเราหมุนไปหมุนมานะคะทำให้จากไม่มีเงินเนี่ยกลายเป็นมีเงินได้ นะจากอาจารย์ก็ไม่ได้ขอคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าที่ดินเขาเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด ของพ่อก็ต่างจังหวัดแม่ก็เราก็เลยหมุนเงินเองนะคะ แล้วก็ จากหมุนเงินจากการจองที่ดิน แล้วก็ขายหรือไปประมูลกับธนาคารที่ดินที่เขาติดจำนองพอประมูลเสร็จเราก็ขายต่อเราก็ได้มีเงินเงินต่อเงินเงินต่อเงินนี่คือวิธีคิดอันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังว่าวิธีคิดของเราทำให้เรามีเงินเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ได้เป็นเจ้าของเอเจนซี่หนองแขม เราก็ได้บริหารจัดการก็ได้เงินตรงนั้นเป็นรายเดือนซึ่ง เงินเดือนเนี่ย เงินเดือนแค่หลักหมื่น ตรงนั้นได้หลักแสนต่อเดือน นะคะอาจารย์ถึงได้ มีเงินขึ้นมา มาจากเราหาเองคิดกันเอง นะคะคือทรัพย์สมบัติเราก็ไม่ได้เอาเพราะแม่ถามว่าเอาไหมเอาไหมเอาไหมเราก็ไม่เข้าใจ ที่เขามีติดถนนใหญ่ถนนแสงชูโตอะไรเงี้ยมี4ไร่เราก็คำว่า4ไร่4มันแค่ไหนคือเราเป็นเด็กกรุงเทพเราไม่รู้หรอกว่าคำว่าไร่เป็นยังไงก็บอกแม่ไม่เอาไม่เอา ทุกคนไม่เอาหมดเลยแม่ก็เลยยกให้น้องไปนะน้องเขาน้องชาย ที่จริงแล้วติดถนนเลยแหละถ้าเรารู้ว่า4ไร่มันเยอะนะเราจะได้ไปสร้างตึกให้เขาเช่านะเป็นอย่างนี้อีกแต่ตอนนี้มันแล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว ก็ถือว่า สิ่งไหนที่เราไม่ได้มาก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งที่ได้มานั่นก็คือเป็นของเราแล้วก็เป็นของเราอยู่ดีนะนี่ก็คือความสามารถทัศนคติพร้อมที่จะเติบโตแล้วก็มีวิธีคิดแล้วก็มีวิธีหา รับมือกับความล้ม ถ้าเกิดมันล้มจะรับมือยังไงนะคะ เราก็จะต้องมีทางหนีทีไล่ เราก็จะต้อง วิเคราะห์นะ ไม่ใช่จะมองในแง่ได้อย่างเดียว เราต้องมองแง่ทางที่สูญเสียด้วย เราจะได้รับมือกับมันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคิดแต่ได้ทางเดียว เอ๊ะ แล้วทางเสียอยู่ตรงไหน เราไม่คิด พอถึงเวลาวิกฤตขึ้นมาแล้วเนี่ย คนที่เขาล้มกัน เพราะเขาไม่ได้เผื่อเหลือเผื่อขาด เราจะต้องมีสำรอง มีเผื่อเหลือเผื่อขาด เขาเรียกว่ามี deadline นะ ไทม์ไลน์ บางครั้งบางทีเราอยากลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ได้ไปกู้เงินใคร เราเอาเงินเรานี่แหละไปค้ำ แล้วก็กู้ธนาคารออกมาดอกจะถูกหน่อย จะถูกกว่าที่เราไปยืมเงินคน นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไปลงทุน แล้วเอาเงินงอกเงยจากลงทุนเนี่ยมาผ่อนให้กับ เงินที่เรากู้มา เราก็เลยเหมือนกับจับเสือมือเปล่านะคะ ใครที่มีหนี้อยู่ ให้ชำระหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยสูงสุด ขอบอกเลยว่า บัตรเครดิตเป็นดอกเบี้ยสูงสุด เพราะนั้นต้องชำระบัตรเครดิตก่อนนะคะ นี่คือเทคนิคในการชำระหนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน มีเทคนิค ในการหาเงินล้าน แล้วก็มีทัศนคติที่พร้อมจะรับมือ เพราะฉะนั้นความสรุปได้ว่าความสามารถที่คุณมีที่คุณสั่งสมไว้เป็นการลงทุนการเติบโต จากการไม่ยอมแพ้ นั่นแหละคือเป็นสมบัติความมั่งคั่งดุลในตัวคุณ และวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ NLP ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ